สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะ บอนสีกันอีกแล้วนะคะ นี่รับบอนสีเข้าสวนมาใหม่ค่ะทุกคน เป็นบอนสีนะคะ มงกุฎเพชรค่ะ มงกุฎเพชรนะคะ เสน่ห์ของเขานะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะให้ดูก้านนี้นะคะ เพราะว่าน้องเริ่มกัดสีนะคะ ก็นี่ค่ะกระดูกเขียวนะคะ แล้วก็กัดสีชมพูสลับแดงค่ะทุกคน เป็นบอนสีใบกลมนะคะ ก็เป็นบอนสีที่น่ารักมากๆค่ะ ก็เพิ่งรับเข้าสวนนะคะ ก็ซื้อในเพจบอนสี101ค่ะ นี่ก็เป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ในเพจค่ะ ทุกคนแม่ค้าแม่ขายนะคะ ในเพจก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ก็รับมาค่ะบอนสีมงกุฎเพชรนะคะ แต่ถ้าใบเริ่มแก่ก็จะกัดชมพูนะคะ ทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะ ถ้าใบที่ยังไม่กัดสีนะคะ น้องก็นี่ค่ะ ใบก็จะออกเขียวสลับขาวนะคะ กัดชมพูนะคะ กระดูกนี่คือเขียวเข้มนะคะ ทุกคนแดงนูนสวยค่ะ ก้านของ มงกุฎเพชรนะคะ ก็จะเป็นออกน้ำตาลเขียวๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็กำลังสวยเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ ทุกคนใบเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะกัด ขาวนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงนูนขึ้นมานะคะ สะดือก็จะออกสีแดงๆค่ะ ก็ถือว่ายังไม่โตเต็มที่นะคะ น้องก็จะเป็นไม้ผ่าหัวค่ะ นี่ก็เพิ่งรับเข้าสวนมาใหม่นะคะ ราคาก็เบานะคะ สบายกระเป๋านะคะ ทุกคนเริ่มแบบ ที่ราคา 80 บาทนะคะ ต้นนี้รับมาเข้าสวนค่ะ 80 บาทนะคะ ก็เป็นบอนสีนะคะ สายหวานสวยๆค่ะ ก็น่านะคะสะสมค่ะ นี่ก็เพิ่งรับเข้าสวนมาใหม่ค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ บอนสีมงกุฎเพชรนะคะ ก็ลองเลือกซื้อเลือกหานะคะ เข้าสวนกันได้ค่ะ